กินขนมปังเธอ กินขนมปังเธอ หิว หิวหิวข้าวรอรอพ่อแม่ กินเค้กแล้วมากินข้าวโอ้ยังอิ่มเลย
แกเป็นคนพม่านะคะแต่แกอยู่ไทยมาหลายปีแล้วแล้วก็มีใบอนุญาตการทำงานก็คือถูกต้อง แล้วก็แกก็จะเป็นคนที่แบบซื่อมากอะค่ะแกถามว่าแกเคยมาถามว่ากินชาบูอะเท่าไหร่ แล้วถามว่าทำไมอะแกบอกว่าเนี่ยเมียแกแบบไปกินชาบูแล้วก็ไม่ชวนแกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกก็มาถามหนูแล้วก็โอเคพี่เลยเดี๋ยวเสร็จงานนี่นะเดี๋ยวหนูพาไปหนูก็พาแกไปกินแกก็มีความสุขมากแกบอกว่าแกอยากถ่ายรูปลงเฟซแบบเอาอาหารมาตั้งเต็มตัวแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซเผื่อเมียแกมาเห็น
อ๋อเหมือนเขาแบบซื่อๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแกไม่เคยแบบคิดแบบไปโกรธไปแค้นหรือว่าไปทำร้ายร่างกายเขาไม่เคยเลยค่ะนี่คือวิธีแก้แค้นของแก
อ๋อแต่เราคือเหมือนวันนั้นวันนั้นที่ตามที่ลงใน TikTok ค่ะอันนี้เวลาประมาณเท่าไหร่เวลาประมาณไหนกี่วันที่เท่าไหร่นะคะ
ประมาณ เมื่อวานซืนนี้เองค่ะเวลาประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนั้นนะคะก็คือบอกแกว่าเนี่ยมีน้ำรั่วซึมมาดูให้หน่อยแล้วก็ถามว่าพี่กินข้าวอะไรหรือยังแกบอกว่ายังก็มาเลยเดี๋ยวทำกับข้าวกันเนี่ยหนูก็ทำแล้วเนี่ยก็มากินกับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกก็มาแล้วแกก็กินขนมปังแบบว่าพี่เลย กินเร็วขนาดเนี้ยไม่กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ยแล้วแกก็บอกมาว่า10 กว่าวันแล้วซึ่งหนูแล้วก็น้องในร้านเนี่ยก็อึ้งกันไปหมดเลย โอเคพี่กินเยอะๆเลยนะกินเยอะๆเลยแล้วก็น้องก็ยกข้าวยกน้ำยกอะไรเพิ่มมาให้แกอีกอะค่ะ
อืมทำไมเขาไม่ได้กินถึง10 วันนะคะเพราะว่า
คือ แกพูดออกมาแบบนี้ค่ะหนูก็ไม่ได้ไปดูว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะจริงค่ะเพราะว่าแกน่าคือตอนนี้แกอยู่กับเพื่อนแกแกบอกว่าคืนห้องไปแล้วแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนแกเพื่อนแกน่าจะแบบอาศัยกินพอประทังชีวิตอะค่ะแบบไม่ได้จะให้อิ่มอะไร
อืมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์เรื่องนี้อะคะที่เกิดขึ้น
ก็รู้สึกสงสารค่ะว่าทำไมคนที่แบบดีขยันทำงานต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็คือถ้าเป็นไปได้อะก็จะอยากช่วยให้มากกว่านี้หรือแบบอยาก ให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตให้เยอะกว่านี้มีเงินมากกว่านี้จะได้ช่วยแกได้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าจากที่รู้จักกันมาแกเป็นคนที่ดีมากจริงๆ
อืมแล้วนอกจากนี้แบบ คุณมีนามีอะไรจะฝากทิ้งท้ายแบบบอกสำหรับเรื่องนี้อีกไหมคะแบบว่าสำหรับคุณลุงเลยก็ได้คุณเลยก็ได้ค่ะ
คือ แกเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักเดียวใช่ไหมคะก็คืออยากให้แบบ คนที่แบบมีคนที่รักอยู่แล้วอะค่ะให้รักกันให้มากๆให้ประคองชีวิตแล้วก็ดูแลกันไปจนถึงวันสุดท้ายอะค่ะอย่ามาทิ้งใครไว้กลางทางแบบนี้อะค่ะเพราะว่าพอแกแบบจิตใจไม่ดีใช่ไหมคะหลังจากที่แกเลิกกันนะแกก็แบบไม่มีแรงทำงานนะคะแต่แกก็พยายามที่จะสู้จนสุดชีวิตอะค่ะเพื่อที่จะ มีชีวิตรอดต่อไปอะค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ